Save me.
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราช่อง SanyudensoThailand นะคะ วันนี้เราจะนำเสนอขบวนการ Process Coating นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้จากขบวนการ Process Coating ว่าทำอะไรบ้าง วิธีการทำงานอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาพบกับ technician ประจำไลน์นะคะ คือพี่พิมพ์ค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สำหรับจุดนี้น้องกำลังทำอะไรคะ
ครับจุดนี้นะครับน้องก็อ่า เดี๋ยวครับจุดนี้น้องจะใช้ถุงพลาสติกนะครับห่อ connector เพื่อป้องกันน้ำยา coating อ่ากระเด็นโดน connector ครับ
หลังจากที่พนักงานนำถุงพลาสติกมาห่อ connector แล้วจากนั้นก็ทำยังไงต่อคะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็จะทำการพ่นน้ำยา coating สองรอบครับครั้งที่หนึ่งนะครับ เป็นการพ่นน้ำยา coating เพื่อ อ่ากันความชื้นให้กับแผงวงจรครับผม ผมหลังจากที่เราพ่นน้ำยา coating เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะนำแผ่นมาพักไว้สามสิบนาทีครับผมเพื่อรอให้น้ำยาแห้งครับ ก็หลังจากที่เราพักแผ่นไว้สามสิบนาทีเพื่อรอน้ำยา coating แห้งนะครับ เราก็จะนำมา coating ครั้งที่สองครับ คือน้ำยาโคกิ coating นี้นะครับ coating เพื่ออ่าเป็นการกันแมลง เป็นการพ่นน้ำยากันแมลง
สำหรับ อี พี นี้นะคะขบวนการ coating นะคะ ก็ได้นำเสนอจบลงแล้วนะคะ ก็ฝากให้กำลังใจพวกเราชาว SanyuDenso ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ ยังไงต่อคะ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ SanyuDenso ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย